NSRU FC พบทีมสโมสรพิษณุโลก TSY FC รายนามผู้เล่นสโมสรปากน้ำโพ NSRU FC ผู้ตัดสินที่สองสนุกสูงขาว ผู้ตัดสินที่สี่วุฒิพงษ์เกตคำผู้อำนวยการแข่งขันมาดาทองท้วม ผู้อำนวยการตัดสินอดิศักดิ์ผู้เล่นหมายเลขสี่อัครเดชสถานทุงผู้เล่นหมายเลขเก้าวิรยุทธ์ขุนโต นะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับสโมสรปากน้ำโพเอ็น